โอ้ ก็ได้เอาน้ำมาลดไหมพ่อ ที่ฉันเอามาให้น่ะ
โอ้หลุดจริงแต่นานแล้วหลุดเอง
ฝาน่ะใส่ฝาหนึ่งแล้วก็น้ำถังหนึ่ง โอ้ยอันนี้ฉันก็ทำพอสำเร็จเว้ย
ฮะ โอ้ ดึงไอ้นั่นออกมาแล้วแหละ
ท่อ มันรุลึกผุดไว้น้ำมันอยู่ลึกผุด
โอ้ถังพุ่งไปเลย
ฮะ
ถังพุ่งไปเลย
ว่าไป
อ๋อเป็นรูไปหรอ
ทะลุนี่
ทะลุ
มันมีน้ำอยู่ข้างในได้ปะ บางถังก็เต็นเลดเนาะ โอ้ยมองนั่นมันม่วงกระร่อนเว้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะต้นนั่นน่ะ
ยังถือไม้ยังเสียบม่วงกระร่อน
โอ้ เฮ้ยแต่แม่กระร่อนแม่เป็นหน่วย
ร่อนอะไรเนี่ยก็แม่หน่อย
<laughs> อุ้ย นี่ ลังสุก ชิมดิ เบอร์รี่ โหกำลังจะออก ไหนวะ ต้นนี้นะ นี่ โอ้ยมะม่วงกระล่อนหรือเปล่า <laughs> นี่ไม่ใช่ นี่อันนี้หน่วยยาวพอนี่ นี่ปลูกกันหลายปีแล้วไงเนี่ย ก็ อันนี้ปลูกหลายปีแล้วไงเนี่ย โอ้ของเราตัวดกเลยนะตัวนั้น ของตัวม่วงม่วงอะไรน่ะ น้ำดกเลย อันนั้นบอกใครเหรอ ว่า นั่นแต่งนั่น อะไรฝักอันนี้มันจะกินได้ไหมนี่ เนี่ย ฮะ ไงบอกเก็บ อุ้ยหนักอยู่ เอาไปแกงดิ แกงจืด
ต้องตัวเลย มัน
โอ้
เขาใส่หมอนเต็มไป
แม่ไปเก็บ นี่ แกงจืดแกงจืด
เขามั่งว่าเราดูใส่
นี่เราจอด
โคตรหนัง
โอ้ เอามาเผาใครได้เนาะ โอ้ยังดกซะด้วย ดกซะด้วยดกซะด้วย อันนี้มะพร้าวอะไรเนี่ยพ่อ นี่ตัวนี้ ฮะ กล้วย ไหน กล้วยกล้วยกล้วยไหน ไหนกล้วยยังไม่เห็นหน่วยกล้วยเลยโอ้ นู่นนะ ยัง โอ้ อันนี้มะพร้าวอะไรมันตัวหน่วยหน่อยเลยพ่อ นี่ น้ำหวานนี่น้ำหอม นี่ ต้นต้องต้นนี้โอ้ต้นนี้ สงสัยจะเป็นมะพร้าวทึนทึก แล้วหมดมันเป็นหน่วยที่ยังไหนพ่อ ฮะ เป็นแล้วนี่ โอ้ทำไมแฟง รู้ฝักเป็นสิบหน่วยเลย โอ้เป็นกล่อง นี่มะพร้าวตัวนี้คลาสสิกกว่า ฮะ มะพร้าวคนนี้ มะพร้าวตัวนี้คลาสสิกไง โอ้หน่วยยังใหญ่ งั้นต้องเจอกันหน่อยแล้ว นี่โอ้ตัวนี้เจ๋งเลย เฮ้ยเราต้องทำท่านี้ดีกว่าเก็บง่ายดีนี่ มุกนี่ดี โอ้ฝักด้วย1 2 3 4 5 6หน่วย มันอันนี้มันหล่นเองมันง่ายป่ะ นี่มะพร้าวนี่นะเอ้ย ฝักนี่นะ
เครือมัน แข็งกัน
โอ้ยแม่มาเก็บไป
เครือแข็งกันอยู่
เดี๋ยว รถมาใส่ ไป เอาไปขายกรุงเทพ <laughs> ขายกรุงเทพดีกว่า โอ้ต้นยังใหญ่ ดู ท้องแปลงซะด้วย
งูแข็ง
หืม
พูด ยังอันเก่าพี่ไก่
มือนะ
เก็บไป
โอ้ โอ้นี่ โอ้อันนี้อันเก่าปีกายนี่ โอ้ทำไมใบเขียวดีล่ะพ่อ ไม่นี่ใบเขียวดีแท้ นี่ใบเขียว ถ้าจะเอา น้ำชีวภาพมันนั่นใส่นะพ่ออีกใบอย่างเขียวเลยเนี่ย เขียวปึ๊ดเลยใส่หลาย ใส่หลายเขียวปึ๊ดเลยเนี่ย โอ้